กล่าวสวัสดี เอฟ ซี ไฮโลทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ หยิบจานเหล็กมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับ เผื่อใครที่ชอบงานเหล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานแปร ตอกลางจานสไลด์ สามจุดสี่จุดอะไรก็แล้วแต่ มันก็คือจานเหล็กนั่นแหละครับ ตูดวัดดวงสวยๆ เงาเงา จานเหล็กเนี่ยมันเล่นง่าย มันเล่นง่ายก็จริง แทบจะไม่ต้องใช้ฝีมือก็จริง แต่ลำดับแรกนะครับ ใครที่ไปเล่นเนี่ยจะต้องหนึ่ง ดูหน้างานให้ออก คือดูหมูว่ามีหมูเยอะ หมูน้อย หรือมีเซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ สองเลย แต่งหน้าเต๋าให้เป็นนะครับ ขึ้นหน้านี้แล้วจะแต่งไปหน้าไหนนะครับ อะไรประมาณนี้คือการแต่งหน้าเต๋านะครับ งานอ่ะ งานก็จะเสียงเสียงประมาณนี้ มีให้สามเม็ดงานนะครับ มีให้สามเม็ดงาน เม็ดประกอบอีกสามเม็ด เวลาไปเล่นนะครับ เนี่ยเวลาไปเล่นสิ่งแรกเลยลูกค้าจะต้องดูว่าจะลงกี่เม็ดงานเดียว หรือจะลงสองเม็ดงาน หรือจะลงสามเม็ดงานก็ได้ แล้วแต่สะดวก ดูหน้างานเอา หมูเยอะหมูน้อย เซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ หน้าสีเล่นได้ หน้าลายเล่นได้นะครับ จานเหล็กไม่มีอะไรมาก มันเป็นของง่ายๆ แทบจะไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับ งานแม่เหล็ก แต่อยู่ที่เทคนิคการดูหน้างานเนี่ยแหละสำคัญนะครับ อย่างนี้ก็ เป๋าหก จานเหล็กมันเล่นง่ายครับ เป๋าสาม เป๋าเอี่ยว พอขึ้นเป๋าเอี่ยวปุ๊บทำไงอ่ะทีนี้เป๋าเอี่ยวปุ๊บอ่ะแต่งหน้าเต๋าเล่นละ เป๋าเอี่ยวขึ้นเป๋าเอี่ยวอย่างนี้จะแต่งหน้าเต๋าเล่นยังไงอ่ะ แล้วก็ อ่ะยืนเอี่ยว ยืนเอี่ยวยกคู่ห้า เป็นสิบเอ็ดแล้ว เนี่ยแหละครับสิ่งที่สำคัญในการเล่นจานเหล็ก ไม่ต้องใช้ฝีมือแต่ใช้สมองใช้สมองในการแต่งหน้าเต๋า ใช้สมองในการดูหน้าเสือเซียนเยอะเซียนน้อยนะครับ อันนี้แหละครับคือเทคนิคการเล่นจานแม่เหล็กนะครับก็ ผมมาถ่ายดูเป็นวิทยาทานนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสวยๆมีทุกขนาดลูกนะครับ ขาวใสสเก็นมีหมดนะครับงานแม่เหล็ก เล่นง่ายไม่ต้องใช้ฝีมือใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ